แจกเทคนิคทำอนิเมะช่วงตรวจการบ้านในคอร์สเรียน Basic 2D Animation Online Course ที่ผมสอน มาดูกันว่างานการบ้านที่น้อง animate จบจนถึง comp ผมจะมีแจกเทคนิคและให้คอมเมนต์อะไรบ้าง ไปดูกันครับผม
อันนี้ก็จะเป็น wave สีอะเนาะถ้าเหมือนเรามองดูดีๆที่รูปเนี้ยมันจะคือรูปขวาแล้วแต่ไม่รู้น้องมองออกไหมมันเนี่ยมันจะเห็นเป็นมือเห็นเป็นผมเป็นอะไรเพราะนะ
ของหนูมันไม่ขึ้นแบบพี่มายอะ
เดี๋ยวนะเราไปที่ Windows แล้วก็ Lumetri Scope แล้วก็ แต่ไม่ขึ้นแบบนี้หรอ
อ๋ออ๋อได้ขึ้นแล้วค่ะขึ้นแล้วค่ะขึ้นแล้วค่ะต้องกดที่อื่นด้วย
โอเค ใช่อ่ะ ก็เนี่ยครับ ถ้าเทปั๊บมันก็จะ พอเห็นอยู่นิดนึง แต่คือเนี่ยพอเช็คแบบเนี้ย พี่ว่าเวฟสีของเราก็ไม่ได้แย่นะไม่ได้แย่คือก็เนี่ยแหละครับอย่าให้แบบมันไปแตะร้อยอ่ะเนาะอย่าให้แบบเส้นสีอะไรทั้งหมดมันหัวไปชนเพดานร้อยหรือว่าแบบ ติดลบศูนย์เกินไปถ้าขึ้นไปร้อยเนี่ยมันจะติดขาวหรือถ้าลงต่ำไปมากกว่าศูนย์เนี่ยก็คือจะติดมืด แต่ของน้องก็ไม่ติดนะก็ถือว่าโอเคลองถ้าเราจะปรับอะไรมันปรับได้อีกไหมก็ลองไป new นะครับพื้นที่ว่างเนาะ adjustment layer ครับ พาลองเลยเนาะลองพิมพ์หา curve ดูครับ C U R V E C U R V E นี่ปั๊บ ใส่เข้าไปใน adjustment เนาะ แล้วก็ มันก็จะมีวิธีปรับ curve อยู่ด้านบนเนี่ยก็คือเนี่ยครับถ้าเราดึงด้านบนลงมาเนาะ มันก็จะ
ค่ะ
ไม่ติดสว่างละดึงลง ด้านล่างก็ดึงขึ้นเนี่ยเห็นไหมครับ อันนี้ถ้าเราดึงมามันก็จะมืดเนาะใช่ไหมเห็นไหมอันนี้คือแบบที่ทำแบบไม่ดีให้ดูนะเห็นไหมสีมันจะไปกองตรงนี้ ถ้าไปสุดก็เห็นไหมมันจะไปกองบนเนาะ แต่ของเราทำมาโอเคแล้วนะมันก็แต่อาจจะลองดันขึ้นแต่งขึ้นนิดนึงดันขึ้นประมาณนี้อะไรอย่างนี้ลองได้อ่ะ อันนี้ก็ดันลงมานิดนึงก็ได้อ่ะ แล้วลองดู final ช่วงนี้อ่ะช่วงนี้คือช่วง final เนาะ โอเคแล้วก็ตอนนี้ contrast อ่ะมันยังหายเนาะก็ให้เราลองดึงแบบเนี่ยครับตอนนี้มันสว่างเกินใช่ไหมให้เราดึง เนี่ยช่วงกลางลงมาอย่างนี้ก็ได้ มันก็จะเข้มขึ้นละมันจะเข้มขึ้นแล้วเนาะ แล้วก็ถ้าเราเหมือนดันตรงนี้มันจะเป็นไฮไลท์นะ โซนสีสว่างเราก็ดันขึ้นไปแบบนี้ ตัวงานก็จะมี contrast ขึ้นละ เปิดปิดเปิดปิดถ้าเหมือนเราจะปรับฉากหลังใช่ไหมครับเรา สมมุติตัววิดีโอนี้คือ BG เนาะ ให้เรากด R ที่คีย์บอร์ดเนี่ยครับแล้วเราก็ลอง rotate อย่างนี้ก็ได้ ให้ฉากมันเอียงด้วยกด R ที่คีย์บอร์ดเนาะ แล้วก็ปรับด้านหลัง
ค่ะ
ใช่แล้วก็กด S ที่คีย์บอร์ดเนี่ยครับเป็นการสเกลภาพ อันนี้ก็จะมุมดัดเห็นไหมพอพี่ปรับอย่างเงี้ยมันก็ดูดีขึ้นนะ ดูเหมือนแบบ เอียงเหมือนกันแล้ว
โอเคได้
อ่าฮะคือ ด้วยความที่มันเป็นช็อตเราอาจจะแบบเอ้ยมันอยู่เหมือนในช็อตการเต้นหรืออะไรอย่างนี้นะ เวลา เขาเรียกว่า fancam ว่าที่แบบว่าเหมือนเขาถือถ่ายหรือเป็นตากล้องถ่ายอะไรเงี้ยอ่ะคือกล้องมันอาจจะไม่นิ่งขนาดนี้อันนี้อาจจะนิ่งไปอ่ะเดี๋ยวพี่พาทำกล้องสั่นนิดนึงนะครับ
ใช่ใช่
อันนี้พอเราเอียงเนาะ
พี่แมวนะคะพี่มายหนูกำลังงงเอียง
ได้
มันไม่ยอมเอียงให้หนู
อ้าวกดตัว R ครับตัว R หรือเราลองกดไอ้นี่เนาะ กดลูกศรลงมาเนี่ยครับมันก็จะมีปรับ position ขึ้นลง ปรับ rotate rotate นะ opacity scale พวกนี้เราลองมาเล่นได้ แต่ถ้าเรากดเป็นแค่ตัว R อย่างเงี้ยมันก็จะขึ้นมาเฉพาะ rotate เพราะว่าอันนี้เลยน้องใช้เป็นแบบ 3D อยู่นั่นเอง ก็
อ๋อ
อาจจะลอง
ใช่
ถ้าอันนี้มันเหมือน เอียงเข้าไปแบบลึกเนาะอาจจะต้องตัว Z ครับตัว Z ตัว Z มันจะเอียงแบบนี้ เราใช้ตัว Z เอียง แล้วเราอย่าลืมกดไอ้นี่ด้วยนะ เป็น motion blur นะเวลากล้องซูมออกเนี่ย
อ๋อ
มันจะได้ติดแบบ
แป๊บ แป๊บนึงนะคะพี่
ได้เลย ติดแบบ เบลอออก ของเรามันเหมือนเรียงเป็นบรรทัดขึ้นไปใช่ไหมเราลองแบบเลือกทั้งหมดแล้ว pre-comp ให้เป็น
มันหนูแตกอะ
อันเดียวอ่ะ แล้วการจัด position ในจอน้องลองแบบขยับตัวละครให้มันตรงกลางกว่านี้อีกนิดได้นะ ลองดูนะแบบว่า ช่วงมือปิดหน้ามันดูไม่ค่อยอยู่ตรงกลางใช่ไหมเราอาจจะมาซ้ายนิดนึง
ถ้าขยับมันน่าจะนิ้วหายเลยอะ
นิ้วหายเหรอ อาจจะต้องมีการ
ใช่ใช่เพราะหนูว่า
เคลื่อนกล้องอะเนาะ ช่วงมืออ่ะช่วงนี้คือน้องอยากให้เห็นมือใช่ไหมอันนี้น้องใส่เบอร์ใส่อะไรเรียบร้อยนะ เรียบร้อย <laughs> โอเคก็
ใช่แล้ว
เราอาจจะใช้กล้องแบบเดิมก่อนนะแบบเดิมอย่าเพิ่งไปกดอะไรเนาะใช่ไหมตอนแรก ถ้าเราใช้กล้องนะหรือลองเลื่อนทั้ง pre-comp ของคัตหนึ่งก็ได้ แต่พี่ว่าเราลองเลื่อนกล้องอ่ะ ก็ลองมาแบบช่วงตรงนี้เนาะ แล้วเราก็กดใส่เนี่ยครับกดนาฬิกาทุกอันไว้อ่ะเราจะให้ภาพสุดท้ายมันเป็นอย่างนี้แล้วมาที่ภาพแรกอ่ะเลื่อนเส้นฟ้ามาอันแรก
อืม
แล้วก็มาใส่จุดด้านหน้าครับ แบบนี้
ของใหม่อีกรอบได้ไหม
ได้ครับก็ภาพสุดท้ายเราอยากให้เห็นมือแบบนี้ใช่ไหมเราเลื่อนเส้นฟ้ามาภาพสุดท้ายก่อน แล้วเราก็ใส่
กล้องที่กล้องใช่ไหมคะ
นาฬิกาเนี่ยครับแต่เราใส่ตรงกล้องก็ได้นะ
อ๋อ
แบบใน Camera New Camera ขึ้นมาใช่ไหม New Camera ลงมา โอ้ย เดี๋ยวเยอะจังแป๊บนึงนะ ตรง Transform นะกด Transform ลงมาครับแล้วก็กดนาฬิกาทุกอันที่มีใน Transform อย่างนี้
โอเคค่ะ กด transform ไงนะคะ
ก็เนี่ยครับเรากดลูกศรลงมาแล้วก็ transform
อ๋อลงมา โอเคค่ะ
แล้วก็ ลากมา ตรงเฟรมที่อยากได้นะแล้วก็ใส่ปึ๊บลงไป ทุกนาฬิกากดลากลงมาได้เลย
โอเค
โอเคคราวนี้ไปที่เฟรมแรกครับเฟรมแรกเราก็ มาใส่จุดครับอันนี้คือเราเหมือน key position key กล้องเนี่ยฮะ ก็ยังอยู่ในเฟรมแรกสุดนะคราวนี้ก็ลองขยับกล้องนะครับใช้เป็นพวก เนี่ยฮะ ไอเนี่ยเนาะ pan มีซูมใช่ไหมเราได้ใช้ซูมไปแล้วอันที่อยู่ข้างๆซูมอ่ะ น้องก็ลองขยับ เนี่ยขยับแบบนี้ก็ได้ แต่มันขยับยากนิดนึงนะสักประมาณนี้แล้วกัน
อืมขยับไม่ได้
เนี่ยพอมาช่วงนี้ปั๊บ ได้ปะวะ แต่อุ้ยแต่มันช้าไปนิดนึง มันจะเป็นทรงๆเนี้ย น้องเจอยังที่ขยับกล้อง
เออ อย่าง ว่าไปไหม
โอเค
อันกล้องหนูมันไม่ขยับแต่แบบกลายเป็นภาพทั้งหมดมันขยับไปเลย
ใช่ใช่ใช่เหมือนภาพทั้งเซตเนี่ยมันขยับถูกต้องละ
อ๋อ
เราก็แค่เหมือนขยับทั้งเซตให้มันมาแบบให้ตัวละครมันอยู่ตรงกลางจอมากกว่านี้เนาะ
เป็น มันขยับกล้องอย่างเดียวไม่ได้ค่ะ มันกลายเป็นไอ้นี่
ถ้าแค่กล้องนี่เราเลือกเฉพาะกล้องอย่างเราสร้างที่กล้องนะ ทุกอย่างพวกเนี้ย
ใช่ใช่ ใช่ค่ะเลือกเฉพาะกล้องเลย
ถ้าของเราขยับเหมือนกับของพี่แบบเนี้ยถูกต้องละ คือมันจะไปทั้งภาพเนี่ยแหละ ฮะ ปั๊บ เราเห็นทางซ้ายมือของจอไหมครับซ้ายมือ ตรง layer นะ
จ้า
ตรง layer ด้านล่างเนี่ยครับที่มีลูกตามีตัวล็อกเรากดตรงจุด
อ๋อ รูป ตา อ่ะค่ะ
อันที่สองกดเลย
หนึ่งจุด
โอเคอันนี้คือเราทำการ mark เอาเฉพาะสีตามาแล้ว ก็เดี๋ยวลองขึ้นไปด้านบนอีกนิดนึงครับ คือเบื้องต้นแบบนี้มันได้แหละแต่เราลองปรับตรง color อันแรกอ่ะอันแรก ไอ้เลขศูนย์อันแรก
อ๋ออันนี้
ใช่ใช่ใช่แล้วลองปรับใส่เปอร์เซ็นต์ใส่อะไรนิดนึงใส่สักหนึ่งดู ให้แบบ ขอบมันกินเข้าไปกว่านี้ได้ปะ ถ้าไม่ได้ก็ประมาณนี้ก็ได้ ใส่สักหนึ่ง
ฮะ อ๋อ
เออใช่ใช่ใช่แต่ระวังนะปรับดีๆ
โอ้
ประมาณนี้ก็ได้แล้วลองไปสีอันถัดไปเลยสีอันถัดไป ลองดูดีๆนะ50หมดไหม <laughs> เอาใส่ไปก่อนนะ
<laughs> ลองใส่แล้วลอง
อ่าฮะ เออน่าจะดีขึ้น อ่าฮะอ่าฮะโอเค OLM Smoother ก็กดปิดเปิดนู่นนี่นั่นนะน่าจะได้ละ ได้ละได้ละ
ไป
ก็ลองพิมพ์หาเลยครับ fast box blur นะ fast box blur ใส่เข้าไปเลยครับ ชิบชิบชิบมันเยอะหน่อยนะ ค่อนข้างเยอะนะ fast box blur ก็ใส่ไปสัก2หรือ5ดูก็ได้ครับ โอเค แล้วก็ลองปรับโหมดนะ ปรับโหมด color เห็นป่ะฮะ เป็นพวกแบบ สกรีนไหม screen soft light hard light นะ แล้วเราลองเอาไอ้ จุดออกดูครับ จุดที่อยู่ซ้ายมือ คราวนี้ลองดูนะ
โอ้
ว่าเราอยากให้ตาตัวละครมัน เรืองแสงได้มากน้อยขนาดไหนนะครับ ก็น้องดูจอพี่นะ ก็อย่างที่เนาะก็ใช้ curve ปรับได้นะ อย่างที่บอกไป แล้วก็ ตาเรืองแสงก็วิธีเมื่อกี้เนาะคราวนี้ คือถ้ารู้สึกว่ามันยัง ฟุ้งไปอีก เราก็ อาจจะเนี่ยครับ adjustment layer แล้วก็ สร้างอันใหม่ขึ้นมาใส่ blur นะ แต่ไม่ต้องไปปรับอะไรใช่ไหมครับ ใส่ blur แล้วลองปรับโหมดเป็น soft light ดูครับ มันก็ อุ้ย hard light ได้ไหมอุ้ยเข้มไป ถ้าลอง multiply ก็ multiply ได้ แต่ก็เหมือนก็ ให้ลงมาใส่เข้าไปเพิ่มแค่นิดนึง เพื่อเพิ่มความเข้มของภาพอะไรอย่างเงี้ยฮะ เนาะ ถ้ารู้สึกว่ามันติดขาวติดไล่ไปแล้วก็ลองดู ลองปรับได้ จริงๆ ลูกเล่นตาคือถ้าเราอยากใส่ดาวเป็นประกายนะ เดี๋ยวพี่อาจจะ น้องเนี่ยดูใช้จอน้องนี่แหละเพราะว่าน้องทำตาไปแล้วพี่ไม่มีตา น้องลองพิมพ์หา ใน Google ก็ได้แบบ star อะไรเงี้ยเป็นท้องฟ้า ที่มีดาวเยอะๆแบบ texture อ่ะเป็นเราเหมือนจะใส่แบบว่า overlay ลงไปอะไรเงี้ยตามันจะได้ดูเหมือนมี
อ๋อ
มี texture หรืออะไรพวกนี้ ที่เราเคยเห็นในไททันเวลามันซูมไปที่ตาแล้วแบบมันมีเส้นประสาท จอ <laughs> ลูกตานั่นแหละเขาใช้วิธีนี้เนาะ เดี๋ยวน้องลองหาภาพดาวมาสักอันหนึ่งก่อน
โอเค
ได้เลยได้เลย ก็จะเป็นวิธีสุดท้ายนะของการคอมเมนต์เผื่อจะได้เอาไปปรับใช้ในการ comp ในวันนี้เนาะ ก็เดี๋ยวเราจะได้ลุย โอเคก็ลอง double click ไปใน IVFX นะครับ ก็ ลองปรับโหมดดูนะ ปรับเป็น Overlay ฮะ แล้วก็ลองกดตัว T ครับ ด้านหลัง Overlay เราเห็นไหม เออ ก็ดูดีนะ
อ๋อ
แต่พี่ว่า เราต้องออกไปดูตรงด้านนอกนิดนึง มันไม่ค่อยเห็น texture นะ มันอาจจะฟุ้งไปตรงเออเนี่ย
อืม เราต้องแก้ตรงนี้นะคะ
ใช่ใช่อาจจะต้อง
อุ้ย
ไม่ใช่ตรงนั้น ไอ้ตรงที่เราเหมือนใส่เป็น blur ไว้อะนะที่เป็น fast box blur ครับ
นี่นี่นี่
ใช่ใช่
หนูเปิดเอ๊ะกดยังไงให้ตรงนี้มันขึ้นนะคะ
ไอ effect effect ใช่ใช่ใช่
กลายเป็นนี่ อ่านี่ โอเค
ก็ถ้า ก็ได้แล้วนะ จริงๆหนึ่งได้ครับ ลองไป CH3 ได้ไหม CH3
Yes
ไอตรง fast box blur ด้านนอกที่เราใส่ไป6เนี่ย อาจจะต้อง ปรับลดลงเนาะ
ลดมาใช่ไหมคะ
ใส่ไป1ก็ได้ แต่ขอบคือมันต้องสร้าง2อันนะ เราลอง duplicate อันนี้ดูก็ได้ Ctrl C Ctrl V ก็ลองปรับดูนะว่ามีอันนึงที่เป็นขอบฟุ้ง อีกอันนึงคือแบบเป็นตัวสำหรับ texture
อ่า โอเคค่ะ
ก็ประมาณนี้ครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวเราลองกดเข้าไปใน ลูกตาที่เราทำไว้อีกนิดนึงนะ แต่เนี้ยถ้าเราซ้อนกัน2อันโดยที่ไม่ปรับ opacity แหละ มันก็จะ เข้มจัดเนาะ แต่มาตรงตาไอ้ที่เราทำไว้นิดนึง เราลอง duplicate overlay ขึ้นมาอีกอันหนึ่งนะ ไอ้ texture ตาเนี่ยครับ Ctrl C Ctrl V นะ ก็จะทำให้ดูแบบ เข้มขึ้นได้ ลองใส่เป็น multiply ยังได้เลย แบบโหมดเป็น multiply เงี้ยครับ multiply soft light hard light เนาะ แล้วก็ลองไปดู แบบสับจอไปดูหน้า comp หลักอะไรเงี้ยครับ พอเรา อุ้ยแต่อันนี้เราใส่ subtract ป่ะ
หนูกดผิดค่ะใช่ หนูกดผิด
สับไปดู comp หนึ่งอะไรเงี้ยครับ โอ้แต่อันนี้มันเยอะไปนะ
สว่างกับ
ลองกดไปดู cut หนึ่งก็ได้ cut หนึ่งตรงไหนที่เราใส่สว่างอยู่ไหนดูซิ
ไม่เห็นอะไรเลย
ต้องเปิดปิดทีละ layer เนาะ ไอที่เราใส่ไว้ด้านบนดูสิเออปิดให้หมดก่อนก็ได้ครับลองปิด อ่าฮะแล้วเดี๋ยวลองใส่ทีละอันโอ้แต่ เอ๊ะทำไมรูปไอ texture mark ตาที่เราทำไว้มันไม่ติดมาด้วย
หายไปเลย
ทำไมไม่ติดมา
อ่ะเอ๊ะ แบบอ๋อมันเลื่อน
อ๋อก็ว่าทำไมไม่เห็น ลองดูดีๆ เราเผลอไปเลื่อนทั้งสองอันเลยปะเนี่ย
หนูยังไม่ทำอีกอันหนึงเลยอุ้ยอ่ะไอ
ใน CH3
ไปเลื่อนสองอัน
ใช่ ใส่เบอร์ fast box blur ตรงนี้ได้นะมันก็จะเรืองแสง fast <laughs> box blur อีกอ่ะ หนึ่งก็ได้ ลองไปดูอันแรก ไม่เห็นวะทำไมไม่เห็น ลองไปใน cut ได้ไหม
แบบว่า
cut หนึ่ง
ค่ะ
เดี๋ยวอ๋อต้องเข้าไปดูใน CH3 แล้วว่ามัน ทำไมไม่ค่อยเห็น ต้องกด T ตรงนี้ป่ะ T ที่คีย์บอร์ด
ที่สาม
ปรับโหมดเป็น normal ดูได้ไหมครับ
นี่เหรอ
ไอ้ hard light เป็น normal ใช่ใช่ใช่
อันนี้เหรอคะ
normal เลย อันล่างเป็น normal อีกได้ไหม กด T ที่คีย์บอร์ดดูซิ opacity เท่าไหร่
100 100คู่เลย
ถ้าเรากดปิดลูกตาพวกนี้ทิ้งไปได้ไหม เราต้องไปเอาตาจาก
มันจะ
VFX อะเนาะ ต้องไปก๊อป เหมือนก๊อปอันนี้ที่เราเพิ่งสร้างมาไปใส่ตรงนั้นใหม่เนาะ
อ๋อ
มันน่าจะได้ตาอันเดียวกัน
โอเค ค่ะ
โอเค
โอเคค่ะ
เดี๋ยวเราไปดูไอ้ตรงฟิลเตอร์ที่มันดูสว่างก่อนก็ได้เนาะเดี๋ยวอันเนี้ยมาร์กตาเราค่อยไปปรับ ก็ต้องปรับ
เอ๊ะตรงนี้
ไม่ก็ต้องสเกล ให้มันใหญ่ไปเลยอะไรเงี้ย
อ๋อใช่โอเคค่ะเดี๋ยวหนูไปนั่งแกะ
ลองไปดูตรงฟิลเตอร์นิดนึงครับฟิลเตอร์เรามาหาอันที่ทำไมมันสว่าง
อันนี้
ใช่ใช่คราวนี้ลองเปิดทีละอันดูก็ได้ครับ เริ่มจากอันแรก 2 3น่าจะอันนี้
เฮ้ยมันสวยนะพี่
<laughs> ลองดูสักนิดนึงพี่อยากรู้เราใส่อะไรเข้าไปอ่ะ
ไอ้นี่ไงที่มายสอนลงอนิโมะไงหนูใส่ตามนั้นเลย
ไอ overlay ไอ้นั่นเหรอพี่ใช่ปะ มันจะเป็นของเรา Windows นะใช้ Ultimate นะใช่ไหม Ultimate
โอเค
แล้วก็กดตรง position นะครับเราเลือก นาฬิกาเราเอาเมาส์ไปแตะตรงนาฬิกาเนาะแล้วก็กดไอ Ultimate ค้างไว้แล้วก็คลิกเมาส์ที่นาฬิกาครับ มันมีให้พิมพ์ไหมพิมพ์เราใส่ wiggle ครับ
วิกเกอร์
W
W
I
เนี่ยค่ะ
อ่าใช่แต่พี่
มันมี wiggle สองอัน
ไม่เห็นของเราอ่ะ WIGGLE
มันเป็น wiggle กับ wiggle rectangle นะคะ
เอา wiggle เฉยๆ wiggle เฉยๆกดมาเลยเลือกมาเลยคราวนี้
อ้าวโอเค
พิมพ์เข้าไปกดไปใส่เลขด้านในอะเนาะนิดนึงทำเหมือนเดิม
ใส่เลขเหรอคะ อ๋อ
พิมพ์ในวงเล็บอ่ะเราลองใส่สัก
วงเล็บ
2 ลูกน้ำ 5ก็ได้
งานนั้น
ใช่
อืม
อยู่ตรงมอม้าตรงมอม้า
อ๋ออันนี้ โมมาอ๋ออันนี้
แล้วก็เลข5นะ
อ่ะ
ใช่ใช่ถ้าเคยเรียนโค้ดมันจะ feel เนี้ยนี่แหละ ก
หนูเคย็ใส่แค่ wiggle ด้านนอกแล้วมันสั่นเป็นเจ้าเข้าเลยค่ะ
อ๋อเหรอ มันต้องใส่
ใช่หนู ก็เครียดหนูก็แบบ
แค่เล็กน้อยอ่ะลองดูซิลองดูเป็น อ๋อไม่เราเผลอไปใส่ไอ้นั่นด้านหลังอีกตัว <laughs> แล้ว Ctrl Z กลับได้ไหม
ตอน มันจะกลับแล้วมันจะกลับไปนู่นเนี่ย
อ๋อโอเค
มันกลับ ย้อนหลังเลยเดี๋ยวนะหนู
พี่ว่างั้นไปใส่ comp ตรง comp ด้านนอกได้ปะ
คอน พร้อมเหรอ
comp หนึ่ง comp หนึ่ง ไอ adjustment อันนี้เราปิดไปก่อนก็ได้ คราวนี้เรากดไอ้ลูกศรลงมาครับลูกศรลงมาตรงหน้า cut หนึ่งหน้า
ใช่ สอง
cut หนึ่ง
อ๋อค่ะ
transform นะ transform โอเคทำเหมือนเดิมครับแต่ทำที่ position นะก็ ultimate คลิกนาฬิกาใส่ wiggle ครับ
L T คลิก นาฬิกา
โอเค wiggle ได้เลย
Transform position ออกนะคะหนูก็อยู่ด้วยกัน
ลบไปเลยครับ
โอเค
ลบทั้งหมดไปได้เลย wiggle เมื่อกี้ โอเค แล้วใส่ 2ลูกน้ำ5แค่นั้นเลย
ก็ ห้า
อ่าฮะน่าจะได้แล้ว ก็ เหมือนเอา เมาส์ออกไปแตะตรงอื่น อ่ะเพดูสิ
อืม
แต่ต้องลองปรับความชัดให้มัน
ทำไมหนูมีขอบอันนี้เฉยเลย
ใช่ใช่ใช่
แต่หนูไปแก้
ต้องเหมือนต้องกดซูมเอาก็ได้ scale ใน
น่าต้อง
cut หนึ่งเพิ่มเข้าไปก็ได้เพราะว่าภาพมันสั่นเออน้องกด S
อ๋อ อ๋อว่ามา
ใช่ใช่กด
โอ้โหโอ้โห
ไอ้ full อ่ะเราปรับเป็น half ก่อนก็ได้นะไม่งั้นสั่นมากปรับเป็นแบบ
เหรอคะ
นี่ไอ้ถ้าข้างๆ50%นะฮะ
ห้าห้า50%
เราเห็นคำว่า BG ได้ไหม BG
อือฮึ
แล้วด้านบน BG มี50%อยู่ ล่างสุดเลย
นี่เหรอคะ อืม
แล้วลองเพย์ดูซิ ความสั่นตามไอ้นี่เราอะนะ แต่เห็นไหมมันจะมีขอบเหมือนหลุดขอบอะน้องต้องเหมือน
ใช่น่าจะต้องขยายอันนี้ไหมคะ
ใช่ขยายเผื่อเป็น
ต้องขยาย
กด S แล้วก็ใส่ไปสัก110 105อะไรเงี้ย
กด S 100เอ้ยกดสกิลละ อ่า
แล้ว เราสามารถ ปรับได้ด้วยนะว่าแบบตรงไหนมันสั่นมากสั่นน้อยอะครับก็
อ่า
น้องลองแบบ ช่วงนี้ช่วงไหนเราอยากให้สั่นเยอะมีปะ
ช่วงนี้ช่วง ก่อนที่มันจะอันนี้
เราก็ Control Shift D ก็ได้ช่วงที่อยากจะให้มันสั่นเยอะเหมือน ไม่ใช่ตรงคาเมล่านะตรง
ถึง
cut หนึ่งนะ
ค่ะ อ้อลงคัดหนึ่ง Control Shift เลือก
เลื่อนก่อนเหมือนเราตัดนะเลือกเฉพาะส่วน Control Shift D ฮะ แล้วเราก็นั่นแหละปรับใน Wiggle เมื่อกี้ ถ้า 2/5มันน้อยไปแล้วก็5/10ดู
อ๋อ
ใส่5/10อย่างเงี้ย ถ้า ก็คือเราก็ต้องอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆเนาะแล้วก็
ว้า ว
ถ้าด้านหลังสั่นน้อยแล้วพอมาตอนช่วงสุดท้ายไม่สั่นเลยเราก็แค่ปิด wiggle ออก
อ่า
เนาะนึกออกเนาะ อันนี้ก็จะเป็น
นี่หนูว่าสั่นนี่แหละมันจะได้ดูแบบสุดยอดเลยเนาะ
<laughs> โอเค ก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็ เราอย่าลืมกดติ๊กให้มันมี motion blur ด้านหน้านะเห็นปะ
อันนี้ใช่ไหมเอ๊ะไม่ใช่อันนี้
ใช่ใช่ใช่ทั้งสองอันเลย แล้วตอนนี้พอ render ออกมามันจะดูเหมือนกล้องโยกกล้องอะไรมากขึ้นละ
ว้าว สุดยอดเลย
ถ้าแบบเราก็สามารถอาศัยทั้งปรับสั่นแบบนี้กับปรับ position ด้วยกันกดตัว P แล้วก็ใช้เหมือนเมาส์ทำ key animation แล้วโยกกล้องไปมาก็ได้เนาะ
อ่า เกลียดอันนั้นมาก
<laughs>
ตอนหนูได้ทำหนูเกลียดอัน
ลอง โอเคโอเคก็เป็นประมาณนี้ครับ Ctrl S save นะเดี๋ยว สนใจสมัครคอร์สเรียนออนไลน์ Basic 2D Animation ติดต่อมาได้ที่เพจ L1ize Art เลยนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลาสเรียนออนไลน์กันนะครับ